ให้ลุ้นว่าเป็นอะไร มันคือขาหมูต้มพะโล้ แบบเปื่อยๆโอ้ยทำไมมือสั่น <laughs> สั่นกระดุกกระดิกเลยเอ้ย
กระดุกกระดิกคน
ดูนะทุกคนนี่ โอ้โห เปื่อยไม่เปื่อยก็ให้ดูมันล่อนออกไปแล้ว
ฮู้
ดูไม่มีเนื้อเลย
Wow. ซัด
เสียงอะไรโอ้โหทุกคนดู ทุกคนแบบว่า คอลลาเจน คอลลาเจนของแม่ โอ้โหทุกคน โอ้โหทุกคนดู มือแป๊บ โอ้ยหอนปะ
Hade jag kunnat trycka på.
หอน
Nu är jag riktigt.
แม่ว่าจะ เอาไว้แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวจะวันนี้ราดข้าว
ครับ
ไม่มีผักใช่ไหมเอาผักชีนี่แหละ ไข่สองฟอง แม่ตักข้าวใส่ถ้วยให้แม่หน่อยอันนั้นนะลูก นี่จ้าทุกคน
ว้าว
ขาหมูพะโล้ ชีเหลือ นี่ ข้าวขาหมู ทำไมแม่กินเยอะจัง ไข่สองฟอง ปาดอีโถอีแม่กินไข่สองฟองพี่น้อง
นี่
เวลา ราดฉ่ำๆเลยนะ เอ้ยข้าวขาหมูจ้ะทุกคนจ้ะ ข้าวขาหมูจ้าทุกคนไข่พะโล้ด้วย